One Origin เราคือผู้นำด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่มธุรกิจโรงแรมและการบริการ ที่สร้างรายได้อย่างต่อเนื่องในประเทศไทย โดยครอบคลุม สี่ กลุ่มธุรกิจหลัก หนึ่ง โรงแรมและการบริการ รวมถึง Service Apartment ซึ่งบริษัทได้ร่วมเป็นพันธมิตรกับแบรนด์โรงแรมชั้นนำที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล สอง พื้นที่ค้าปลีกและอาคารสำนักงาน สาม ร้านอาหารและเครื่องดื่ม สี่ ธุรกิจอื่น ๆ เช่นการบริหารโครงการในกลุ่มธุรกิจของบริษัท และโปรแกรมลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพื่อ สี่ กลุ่มคนสำคัญ ลูกค้า พนักงาน ผู้ถือหุ้น และสังคม ผ่านกลยุทธ์และวิสัยทัศน์ของทีมผู้บริหารมากประสบการณ์ และทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน รวมถึงการผนึกกำลังกับพันธมิตรชั้นนำที่มีชื่อเสียงในกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ระดับโลก เพื่อร่วมกันพัฒนาโครงการด้วยความมุ่งมั่นและสร้างสรรค์อย่างไม่หยุดนิ่ง ในทุกพื้นที่เศรษฐกิจและจังหวัดท่องเที่ยวของประเทศไทย พร้อมแผนพัฒนาโครงการอย่างต่อเนื่อง โดยเป็นบริษัทแกนนำหลักในกลุ่มธุรกิจโรงแรมและการบริการ ภายใต้วิสัยทัศน์ของคุณพีรพงษ์ จรูญเอก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Origin Property จำกัดมหาชน ผู้มองเห็นโอกาสในการขยายธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆ เพื่อสร้างรากฐานในการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน
และในวันนี้ One Origin พร้อมเป็นผู้นำทางด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ในกลุ่มโรงแรมและการให้บริการสำหรับ สี่ กลุ่มคนสำคัญของเรา ลูกค้าได้รับการบริการผ่านความใส่ใจในทุกรายละเอียดความต้องการของทุกคน พนักงานได้รับการสนับสนุนความสามารถ และส่งเสริมความก้าวหน้าอย่างเท่าเทียม นักลงทุนได้รับผลตอบแทนอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง สังคมได้รับการพัฒนาให้เติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน ให้วันนี้และทุกๆวันของคุณเริ่มต้นไปพร้อมกับเราที่ One Origin